สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันย์และลัคนากันย์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ที่จะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตั้งแต่วันที่ขอประกาศโปรโมชั่นนิดนึงนะครับตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 31 มกราคมวันสิ้นเดือนนะครับก็จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษนะครับเหมือนกับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถามว่าทำไมถึงลดเพราะว่ามันเป็นช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับปีนี้มาเร็วนะครับไม่ใช่เดือนกุมภาพันธ์จึงลดให้เดือนมกราแทนนะครับใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องนะแอดไลน์มาได้เลยครับก็จะได้ราคาพิเศษนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้นะครับของคนราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ยจะอธิบายแล้วก็พยากรณ์ด้วยนะครับพื้นวาสนากำเนิดด้านของอิทธิพลของดวงโลกส่งผลต่อดวงชะตาของคนราศีกันย์ลัคนากันย์อย่างไรบ้างเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับก่อนอื่นเราต้องดูจุดกำเนิดของเรากันก่อนตนุตรงนี้นั่นเองขยายมาเป็น หญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวนะครับ โอเคหมายความว่าอะไรหมายความว่า ของเราเนี่ยตนุอยู่ธาตุดินใช่ไหมพออิทธิพลดวงโลกเนี่ยอยู่ราศีเมษลัคนาเมษนะครับ มันหมายความว่า โลกเนี่ยมันจะหมุนไปตามราศีเมษหมายความว่าถ้าอย่างเช่นมฤตยูถอยหลังมาสู่ราศีเมษตอนนี้ใช่ไหมครับจะออกวันที่9ที่10เนี่ยนะครับมีนาคมเนี่ยก็หมายความว่ามันถอยหลังในเรือน โลกด้วยก็หมายความว่าโรคระบาดจะกลับมาแล้วก็เหมือนกับ อิทธิพลเรื่องของไฟไหม้เรื่องของภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจะกลับมา ก็ไม่นานเนี่ยครับก็มีการแผ่นดินไหวที่ไม่ใช่ภูเขาไฟระเบิดที่หลายๆที่เลยครับไม่ว่าจะเป็น ที่ฮาวายใช่ไหมครับของอเมริกาเนี่ยนะครับแล้วก็อินโดนีเซียอันนี้ครับ ที่ไหนอีกไม่รู้จำไม่ได้นะครับมันนานแล้วนะครับประมาณเดือนที่แล้วอ่ะ ก็ลืมไปแล้วนะครับเลยทำให้แบบว่า ดาวมฤตยูถอยหลังเนี่ยมันก็เลยทำให้จุดชนวนเพราะเป็นราศีธาตุไฟดังนั้นหมายถึงแต่ไม่ใช่ไฟแบบไฟไหม้ป่านะครับอันนี้ไฟไหม้ป่าอันนี้หมายถึงระเบิดนะครับก็หมายถึงภูเขาไฟระเบิด ลาวาใต้ก้น ภูเขาไฟอ่ะมันปะทุนะครับขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หมายถึงระเบิดได้ด้วยนะระเบิดในที่นี้เหมือนกับแบบ มันจะไม่จุดไฟธรรมดาแต่มันจะระเบิดก่อนแล้วมันถึงเป็นไฟไหม้นะครับประมาณนี้หรือลาวาพ่นออกมานั่นแหละแต่โชคดีประเทศไทยบอกเลยว่า แผ่นดินไหวก็ไม่แรง น้ำท่วม มีแค่น้ำท่วมนะครับ พายุแรงๆก็ไม่เข้านะครับเข้าบ้างแต่มันก็ไม่ได้แรงมากเกินไปมันหมายถึงว่าพอรับได้บ้านเมืองยังไม่พังพินาศนะครับเข้าใจไหมไม่เหมือนอเมริกานะอเมริกามันแบบรวมทุกอย่างอ่ะอยู่ที่นั่นเลยนะครับความรุนแรงอ่ะประมาณนี้นะครับเขาถึงบอกว่าเมืองไทยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับประมาณนี้โอเคต่อ ตัวเราอยู่ตรงนี้อิทธิพลนับไปนะครับก็อยู่ราศีเมษคือไม่ต้องนับหรอกดูราศีเมษเลยนะครับราศีเมษเป็นภพที่8 8คือมรณะนะครับเป็นภพที่เสียภพที่ไม่ถึงลัคนานะครับ แต่ถึงราศีเกิดไหมถึงครับแต่ว่ามัน เป็นจำ ไม่ถึงขออภัยไม่ถึงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะถึงดวงดาวอื่นนะอย่างเช่นดาวเสาร์ตรงนี้นับไปมันก็ต้องถึงอยู่ดีถูกไหมครับแต่ว่าอิทธิพลมาถึงดาวที่กุมรักเนี่ยจะไม่ถึงนะครับประมาณนี้ หมายถึงว่าถ้าเป็นลัคนาหรือราศีจะไม่ถึงแต่ถ้าเป็นเกณฑ์อื่นเนี่ยจะถึงโอเคไหมนะครับทีนี้ราศีเมษเนี่ยเป็นตัวแทนของดวงเมืองดวงโลกก็หมายความว่าตั้งเสาหลักนะครับดวงเมืองไทยดวงโลกเนี่ยไม่มีนะครับมันหมายถึงอิทธิพลที่ ราศีเมษคือเจ้าเรือนเกษตรอันนี้ไม่มีใครสอนนะแต่ผม คิดเองว่าน่าจะเป็นเกษตรนะครับอังคารศุกร์คือหมายว่าถ้าอังคารเป็นเกษตรก็หมายความว่ามันก็เป็นอิทธิพลของ ภพตนุนะครับประมาณนี้อย่างเช่นดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นผลของโควิดทำไมถึงไม่เป็นโรคระบาด ไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่เป็นสงครามแต่มันเป็นโรคระบาดแทนเพราะมันเคยเกิดสงครามตอนดาวมฤตยูอยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นโรคระบาดเพราะว่ามันเป็นตนุไง ถ้าเผื่อดวงเมืองไทยอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับก็หมายความว่า เพื่อนบ้านนะครับมันจะมีการพลิกผันหมายถึงว่าอาจเกิดเกี่ยวกับเรื่องของ เพื่อนบ้านทำไม่ดีกับเรา ผมเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่คล้ายๆกันกับดวงเมืองเลยนะครับ จะมีเพื่อนที่มันแปลกๆแล้วก็มี สังคมแวดล้อมเนี่ยทำความเดือดร้อนสู่เราเพราะมันแปลว่าอาเพศได้ด้วยนะครับอาเพศมาจากสังคมนะประมาณนี้ทีนี้พอมันเป็นราศีเมษเป็นภพมรณะเนี่ยหมายความว่าราศีกันเนี่ยนะครับเป็นภพอริของดวงโลกนะครับแต่จำไว้ว่า ลัคนาเมษนะครับจะได้ องค์เกณฑ์หรืออุดมเกณฑ์สักอย่างของราศีกันนะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันมันตกภพอริพอดีนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็หมายความว่าราศีกันเป็นอริของดวงโลกของดวงเมืองนะครับแล้วตัวเราก็เป็นมรณะหมายถึงว่าอิทธิพลดวงโลกส่งมา หาเราเนี่ยเป็นภพมรณะโอเคไหม ดังนั้นเป็นทั้งอริและมรณะในตัวโอเคไหมเหมือนพิจิก นะครับพิจิกก็คืออริกับมรณะเหมือนกันคนราศีกันกับราศีพิจิกจะเหมือนกันเป๊ะเลยก็คืออิทธิพลของดวงโลกเนี่ยส่งมาเป็น ทุกสถานภพตัวเราก็ได้รับอิทธิพลนะครับทุกสถานภพเหมือนกัน คืออย่างนี้ตัวเราเนี่ย ได้มรณะเป็นเจ้าเรือนใช่ไหมครับแต่ว่าราศีเมษเนี่ยจะได้อรินะครับหมายถึงราศีกันเนี่ยเป็นอริของดวงเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยเกิดมาสองราศีเนี่ยลำบากยากเข็ญนะครับอาจารย์ลักษณ์เคยพูดไว้นานแล้วนะครับแต่ผมไม่ใช่ศิษย์อาจารย์ลักษณ์เนาะแต่อาจารย์ลักษณ์เคยพูดบอกว่าคนราศีกันเนี่ย คือมันตรงกับพี่ผมไงพี่ผมลัคนากันเนี่ยจะถูกสังคมตีกรอบพ่อแม่ปู่ย่าตายายตีกรอบนะครับเป็นคนที่แบบว่า อึดอัดอ่ะมันเหมือนอริเนี่ยมันหมายถึงว่ามันมีปัญหาไปซะทุกเรื่องอะครับ ฝันไว้สุดท้าย ก็ทิ้งแล้วก็ต้องมาต่อสานฝันใหม่นะครับพี่ผมบอกว่าตรงมากเลยเพราะว่าแบบว่ามันทำยังไม่ได้อะมันเด็กเกินไปมันก็เลยต้องทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ เดินหน้าต่อสุดท้ายย้อนกลับมาทำ ในสิ่งที่เคยทำไว้ก่อนนะครับมันก็คือสำเร็จอะประมาณนี้คนราศีกันจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งพี่ผมว่ามันตรงมากเลยตรงจุดนี้นะครับลองคุณก็ลองดูว่ามันตรงไหมนะครับใครตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคต่อไปนะครับมรณะเนี่ยจึงส่งผลของคนราศีกันคือเจ็บป่วยคือหมายถึงว่ามรณะคือการเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึงถ้าข้อดีคือมรดกเนาะเคยพูดไปแล้วนะพบมรณะเนี่ยนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่ไม่ใช่ลัคนากันหรือราศีกันนะคือราศีกันกับลัคนากันเนี่ยโอเคฟังรู้เรื่องแต่คนประเภทราศีเมษเนี่ยมันฟังไม่รู้เรื่อง คือพูดมาแล้ว ก็มีคนมาพูดอีกว่าผมนะคือไปตามราวีเขาว่าไม่พูดกันแล้วกัน เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์อีกนะครับเอาเป็นว่าเขาไม่เข้าใจแล้วกัน คือมีคนแช่งผมเนี่ยนะคนหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ้าไม่อ่านดีๆฟังดีๆอันนี้เป็นการพยากรณ์บางคนก็บอกว่าอาจารย์เมื่อไหร่คะ โอ้อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตามจริงเนี่ยผมไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้นะแต่ผมเนี่ยอยากบอกคนที่เรียนรู้เริ่มต้นเพราะอะไรเพราะผมก็เคยเรียนรู้มาก่อนแล้วไม่มีใครบอกอ่ะ แล้วก็เหมือนกับแค่แบบ เคยได้ทุนเนี่ยแล้วเราก็ให้ทุนเข้าไปอ่ะอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมเป็นการตอบแทนนะครับประมาณนี้เป็นการเผยแผ่ตัวเนี้ยเข้าไปเพื่อให้ คนที่เรียนรู้ศึกษาใหม่อ่ะจะได้เข้าใจ นะครับเพราะมีคนเรียนเยอะแยะมากมายครับมีคนมาดูดวงส่วนตัวเนี่ยบอกว่าอาจารย์หนูก็ดูช่องอาจารย์นี้แหละจนแบบผมว่าทำไมคุณเก่งจังเลยคุณรู้ได้ยังไงคุณแบบคือเขาแค่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจว่าแบบนี้หรือเปล่า แต่เขาพยากรณ์ได้เองอ่ะผมก็ว่าคุณรู้ได้ไงเขาบอกว่าก็ตามอาจารย์นี่แหละมาหลายปีแล้ว ก็เลยรู้ก็เลยดูเป็นผมว่าเก่งเนาะอะไรแบบนี้ครับก็คือผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับก็คือดูไปเรื่อยครับ ประมาณนั้นเนาะโอเคก็ให้เข้าใจตรงจุดนี้แต่คนราศีกันไม่ค่อยมีปัญหาครับ ดีมากครับโอเคต่อไปสุดท้ายนะครับราศีเมษเนี่ยนะครับก็คือดาวอังคารนะครับจำไว้เลยนะครับดาวอังคารเนี่ยมาอยู่ในราศีกันหรือราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่เป็นพุธเนี่ยนะครับดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเนี่ย มักจะเป็นคดีความโดยเฉพาะอังคารเป็นมหาจักรเนี่ย เพราะว่าอะไรครับอังคารแปลว่าหุนหันพลันแล่นทำอะไรโดยไม่คิดคิดได้ทีหลังทำไปแล้วนี่อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นราศีที่หมายถึงความคิดไงแต่มันดันตกรายละเอียดเพราะมหาจักรเนี่ยแปลว่าการสู้นะครับ มหาจักรแปลว่าจากที่หมุนวนก็แปลว่าสู้สู้ไปสู้มามันแล้วมันเจ้าอารมณ์เจ้าแบบอารมณ์ร้อนอ่ะดังนั้นเนี่ยมันก็ทำวนไปเลยมันไม่สนใจใครอ่ะมันก็เลยเป็นมหาจักรดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าคดีความใครดาวอังคารกุมลัคนาคนราศีกันเนี่ยหรือราศียิ่งราศีเกิดยิ่งโอ้โห คืออาทิตย์อยู่ที่นี่ใช่ไหมคนราศีกันเนี่ยหมายถึงอาทิตย์กำเนิดนะครับหมายถึงว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแบ่งเดือนผมขออธิบายแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ราศีเนี่ยมันแบ่งด้วย อาทิตย์นะครับหมายถึงว่าอะไรอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีกันย์นะครับท้องฟ้าเนี่ยท้องฟ้าราศีกันย์อยู่บนท้องฟ้านะครับเข้าสู่ราศีกันย์ องศานะครับมันเป็นองศาอยู่นะ เข้าสู่องศาเนี่ยหมายความว่า มีอิทธิพลคนเกิดราศีกันย์จึงเกิดในเดือนนี้เข้าใจไหมครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงว่าเราสังเกตดูนะว่าเดือนกันยายนก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ราศีกันย์ ครึ่งเดือนใช่ไหมครับแล้วว่าต่อที่ราศีตุลครึ่งเดือนแล้วราศีตุลก็ครึ่งเดือนต่อราศีพิจิกครึ่งเดือนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นระบบจันทรคติ ใช่ไหมครับนับไป30วันเนี่ยเป็นจันทรคติดังนั้นมันจึงครึ่งเดือนต่อครึ่งเดือนนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าเต็มเดือนเหมือนสุริยคติที่เป็นปฏิทินนะครับปฏิทินนี่คือสุริยคตินะหมายถึงโหราศาสตร์นานาชาติโหราศาสตร์ที่มันเป็นอินเดียเนี่ยปรับแล้วนะครับเป็น แบบ นิรายนะนะครับแต่ของเรายังเป็น เหมือนเดิมอยู่สายนะอยู่นะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไร สุริยญาตินะครับสุริยญาติหมายถึงโบราณเพราะว่าแกนโลกมันเอียงนะครับขนาดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นน่ะตอนเซนไดอะครับที่ประมาณ10กว่าปีได้อะ คือตอนนั้นผมยังจำได้เลยเพราะว่าผมดูอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับตอนนั้นน่ะ ก็คือแกนโลกเอียงขึ้นอีกนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบนี้เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่แต่ของคนไทยเนี่ย คือเขาเคารพครูบาอาจารย์มากครูบาอาจารย์ว่ายังไงก็ยังว่าอย่างนั้นดังนั้นจึงไม่เปลี่ยนนะครับก็จะไม่เปลี่ยนซึ่งผมคิดว่า ของการเลื่อนเนี่ยจะถูกกว่าแม่นกว่าเพราะองศามันเปลี่ยนไงใช่ไหมครับผมว่าใน นิรายนะของฮินดูเนี่ยมันตรงกว่า สุริยญาตินะครับแต่สุริยญาติก็ยังตรงอยู่เพราะว่าราศีของผมไม่เคยดาวไม่เคยเคลื่อนนะครับแต่นวางมันเคลื่อนนะครับดังนั้นเนี่ย ก็คือแค่จุดกำเนิดเฉยๆนะเคลื่อนนะนอกนั้นไม่เคลื่อนเลยนะครับก็คือผมเป็นคนโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าดวงมันเปลี่ยนก็ใช่ไหมครับทายยังไงก็ทายอย่างนั้นนะครับประมาณนี้แต่คนบางคนเนี่ยเกิด ต้นราศีหรือปลายราศีมันเลยให้เคลื่อนนะครับเคลื่อนไปอยู่ราศีตุลละถ้าเป็นสายเขาเรียกว่าอะไร ของฮินดูอ่ะจะต้องมาเป็นราศีตุลแล้วนะถ้าใครอยู่ปลายราศีเนี่ยเข้าใจไหมครับมันเป็นประมาณนี้เพราะแกนโลกมันเอียงนะครับราศีมีนเข้าไปราศีเมษราศีเมษเข้าไปราศีพฤษภแล้วนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปต่อ EP ที่2นะครับในคราวหน้านะครับยังไงก็ สู้ๆครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ